มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เตือนชาวนาลงทะเบียนรับเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาท สามมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจข่าวสารสวัสดิการได้โพสต์ข้อความระบุว่า เตือนชาวนาลงทะเบียนรับเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาท รัฐบาลเตือนเกษตรกรหลังนบข.ออกมาตรการช่วยเหลือชาวนาปัง จ่ายเงินชดเชยเกษตรกรโดยตรงไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่ ต่อครัวเรือนวงเงินงบประมาณ สองพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท ยืนยันไม่กระทบกับการใช้งบประมาณ โดยเงื่อนไขสำคัญเกษตรกรต้องขึ้นทะเบียนเป็นผู้ปลูกข้าวนาปังโดยตรง ย้ำต้องลงทะเบียนภายใน สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เท่านั้น ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีเกษตรกรขึ้นทะเบียนปลูกข้าวนาปังจำนวน สามจุดสอง แสนครัวเรือน โดยประมาณ ห้าจุดห้า ล้านไร่ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเกษตรกรลงทะเบียนแล้วจำนวน สองแสนสามหมื่น ครัวเรือน ประมาณ สี่ ล้านไร่ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ